ที่นี่สถานีควนเนียงที่นี่สถานีควนเนียงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีควนเนียง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานที่สองเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สี่สี่เจ็ดนำส่ง
ที่นี่สถานีควนเนียงที่นี่สถานีควนเนียงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีควนเนียง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานที่สองเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สี่สี่เจ็ดนำส่ง
ที่นี่สถานีควนเนียงที่นี่สถานีควนเนียงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีควนเนียงก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานที่หนึ่งเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่ สี่สิบแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกตลอดไปทางสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถจอดเทียบชานที่หนึ่งเมื่อออกจากสถานีควนเนียงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีโคกทรายเป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงในขณะรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ ขบวนรถจอดเทียบชานที่สองเมื่อออกจากสถานีควนเนียงไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีโคกสถานีบ้านคอใหญ่เป็นสถานีต่อไปครับผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงในขณะรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ